มา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ Game MountAndBlade วอร์แบนด์ ภาค Gekokujo Daimyo Edition ในซีซั่นที่สองนะครับ แล้วก็ใน part ที่สองด้วยนะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยมันเด้งออกจากเกมนะครับ เพราะว่าผมไปสู้กับนินจา ผมไปสู้กับนินจาแล้วผมดันไปชนะมัน นะ ก็เด้งออกจากเกมเลย นะแล้วตอนนี้ก็เข้าเกมใหม่นะครับมาต่อกันใน part ที่สอง ตอนนี้ผมก็ได้ชุดเกราะซามูไรไปแล้วนะ ได้ชุดเกราะมาแล้วได้รองเท้าชุดเกราะซามูไรมา ผมตั้งชื่อว่าโชกุนแม็กนะ อันนี้เป็นแบบแปลไทยนะครับ Gekokujo โอเค แม่ไม่น่าไปชนะมันเลยไอ้ซามูไรขี้กากนั่นน่ะ เออตอนนี้เรายังไม่ได้ฟื้นตัวเลยนะเลือดผมมีแค่ยี่สิบ นะครับ จัดไปดวงแกถึงคาดแล้วไอ้เดรัจฉาน คำพูดแบบได้ซามูไรของเรา ผมเล่นแบบว่าผมเล่นเป็นทหารทาเคดะนะครับใช้ธนูแล้วก็ มีทวนด้วยมีมีทหารทวนแล้วก็ทหารธนู นะครับแบบผสมผสานกันไปนะครับในตอนนี้ คือถ้าอัพทหารทาเคดะเป็นขั้นสูงเนี่ยมันจะโหดมากนะ โหดมากๆยังไม่รู้ว่าทหารของชาวบ้านกับทหารในเมืองเนี่ย มันจะต่างกันยังไงเพราะว่าผมผมใช้เป็นทหารของชาวบ้านนะทหารในเมืองก็มีนะครับค่าจ้างก็ตัวละสามร้อยนู่นเนี่ยแพง แพงมาก โหดไหมโหดไหม อืมเสียบอย่างนี้เลยนะ ได้มาก โอ้ บอกเลยถ้าผมมีม้ากระทวนเนี่ยมันไม่มีอะไรหยุดผมได้โอ้โหคำนี้ <laughs> ใช้ดาบดีกว่า สมุไรต้องใช้ดาบนะแต่ผมดันมาชอบใช้ทวนซะงั้น ทวนกับโอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันหมวกโอ้ใช่เลย ใช่เลยกูกลายเป็นซามูไรเต็มตัวเลยครับผม นะ <laughs> ไอ้หมวกหมวกก่อนหน้านี้มันเหมือนหมวกพระจริงๆนะ อ่านี่ไงผมเจอกับใครเนี่ย อะไรกันแกซุ่มโจมตีฉันงั้นเหรอ มาเซ่ ผมอยู่คนเดียวนะตอนนี้ มันมากันกี่คนมากันสองคน จะเอาก็มา ไม่ต้องเสียเวลาให้มันมากมาย แค่นี้แหละใช่ไหมแค่นี้เหรอที่ต้องการ เออ แค่นี้แหละได้สี่สิบบาทแล้วก็ได้ชุดอะไรมาเนี่ย ชุดซามูไร เอาไว้ใส่เล่นชุดนี้ ตระกูลอูเอซุงิเจอกับทาเกดะ มันไล่ตีกันอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นทหารทหารอะไรเมื่อกี้ ทหารหนีทัพงั้นเหรอมาให้ข้าซะหน่อยสิ โธ่ มาเลยทหารหนีทัพ มันมากันกี่คนมากันสิบเอ็ดคน จัดไปครับผมบุกเต็มกำลังครับ นะ <laughs> อย่าเอามันไว้ จ้า ขี่ม้ามาด้วยความเร็วสูง ตั้งทวน เสียบจวกตายไปหนึ่ง จวกเออหือ นี่มันทหารทาเคดะที่หนีหนีทัพนี่หว่านะผมก็ใช้ทหารทาเคดะเหมือนกันนะ รู้ไหม โอ้บล็อกได้ด้วยไม่ธรรมดานะ หามุมก่อน ถ้าเราเข้าถึงตัวมันเร็วเนี่ยมันจะ ชักมันจะง้างไม่ทันนะ โอเค ทำให้มันจบเลยดีกว่านี่ ผมอยากใช้ทหารมานะ ทหารมาฮาตาโมโตะด้วย โหดจริงทหารมาฮาตาโมโตะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีในกองทัพสักยี่สิบคนเนี่ย โอ้ยกองทัพเราแม่งสบายเลย นะถ้ามีสักยี่สิบ ดีมาก มันต้องอย่างนั้นแหละ วิหมวกสีแดงเท่ว่ะ ใส่ดีไหมใส่หมวกสีน้ำตาลดีกว่านะมันจะได้เข้ากับตัวเรา นี่คันธนูเหรอเนี่ย โอ้โห ไหนลองเอามาใช้ดูสิ อ๋อธนูขี้กากนี่หว่า ฮะใช่ไหมธนูขี้กากนะเนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดนะครับเพิ่งเลเวลเจ็ด ก็ ว่าจะเล่นสายพละกำลังในการโจมตีนี่แหละอืม นะเอาแบบฟันแบบแรงๆไปเลยเอาแบบว่าทีเดียวให้มันตายไปเลย ส่วนมากเนี่ยเวลาสู้กันเนี่ยเหมือนว่าเราจะลุยไปคนเดียวลูกน้องตามไม่ทัน เพราะว่าผมอยากเก็บเลเวลนะตอนนี้ ที่เราฆ่าคนเดียวเราก็จะได้เลเวลเยอะด้วย โอ้โห โอเค โอ้แทงไม่ตายอะไรวะ จัดเก็บให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ไม่ต้องให้ถึงมือลูกน้องสักคน ฆ่าให้หมดเลยนี่ <laughs> ลูกน้องมาไม่ทันนะไม่ทำงาน สบายใครเป็นลูกน้องผมเนี่ยผมลุยคนเดียวเลย เวลแปดแล้วเนี่ยเอา เอาเข้าไป นะครับ เดี๋ยวรอเวลเก้าเวลเก้าจะเพิ่มทักษะการโจมตีเนี่ยเพิ่มเป็นระดับเจ็ดได้นะตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้ รอผมเวลเก้าก่อน ผมเล่นสาย สายพละกำลังสายโจมตี นะครับไม่ได้เล่นเป็นสายควบคุมนะ อู้อยู่กันเยอะมากเลยไอ้พวกทหารทาเคดะ ไปไหนกันน่ะ อืม ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมกองกำลังกำลังพลนะครับ ทหารผมมีน้อย ผมจะใช้แต่ทหารทาเคดะไม่ได้นะ ผมว่าเราไป ไปใช้ทหารของ พวกสีอื่นบ้างดีกว่า ผมจะไปที่ตระกูลโฮโจนะ เพื่อทำการจ้างทหาร แบบอื่นนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ ทหารยามรับจ้าง ขายของกันปล้นมาเยอะเหลือเกิน ดูสิเนี่ยขายได้เท่าไหร่เนี่ยฮะ โอ้เจ็ดร้อยเลยกันเหรอโอ้โอ้ว้าว ร้านค้าไม่มีตังจ่ายครับเออขายจนร้านค้าไม่มีตังจ่ายคิดดูสิ ไปร้านม้าแล้วกันโอ้ร้านม้ามีพันหนึ่งผมเคยมาซื้อม้ามันไปไงรวยอะดิ มาเอาเงินคืนแล้วเนี่ย เอาของมาแลกเงินคืนนะ ผมซื้อพวกข้าวสารกันข้าวกล้องนะข้าวกล้องถูกๆสี่สิบบาท อืม สกุลเงินเนี่ยเป็นมอนเป็นมอนนะเมื่อก่อน ดูทหารที่จูโอนะมีไหม โหมีเจ็ดคนเลยเยี่ยมมาก ไปที่สลุ นะครับซูลุ มีทหารไม่มี เราจะไปจ้างทหารโฮโจละทีนี้ นะเปลี่ยนแนว ใช้ทหารทาเคดะมัน มันไม่ค่อยมีให้จ้างนะครับหมู่บ้านมันก็มีแค่นั้น กว่าจะจ้างได้กว่าจะเกณฑ์คนได้มันก็ต้องรออีกนะครับรออีกนาน ไป อาชิงาระ โอ้โหคนเดียว เอาจริงดิ สองคนโอ้โหมาตั้งไกลได้สองคน โอดาวาระ เผื่อเจอกับพวกขุนนางเผื่อเจอกับทหารคนสนิทนะครับ เวลาเข้าเมืองเราก็เอ้า ชิบหายละโดนซุ่มโจมตี อะไรกันเนี่ย แกซุ่มโจมตีฉันกันเหรอ นี่นะ นี่นะ เต็มหัวเลยไหมล่ะอุ้ยอย่าลุกอย่าลุก เอ้าตายเหรอเนี่ย กำลังจะซ้ำเลย อืม อืม อืมเต็มหัว มีอีกไหม ถ้ามีก็ออกมาเลยเอ้ยมีสองตัวโถ <laughs> อีโจรมันดักรอปล้นเรา นี่ใครเนี่ย อิโยโกโนซุเกะชื่อมึงยาวนะเนี่ยมาอยู่กับฉันไหม ฉันจะดูแลแกอย่างดีเลย วิลเลียมเอ้าวิลเลียม เฮ้ย นายเองเหรอวิลเลียมนี่มาอยู่กับเราแบบฟรีๆนะไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไอ้วิลเลียมเนี่ยมันเป็นฝรั่งนะ ดีโอ้ได้แม่ทัพมาสองคนครับ เออวิลเลียมมันอยู่ข้างบนเลยวิลเลียมเนี่ย เอายืมปืนวิลเลียมมาใช้ดีไหม มันมีปืนอยู่นะกระบอกหนึ่ง ให้มันใช้ธนู โอ้ไม่ได้ไม่ได้จะไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะเราจะไม่ทำพฤติกรรมอย่างนี้นะ ไม่เอาไม่เอาเด็ดขาด จำไว้เลยเราจะไม่ทำแบบนี้ โอ้นี่มัน พลชำนาญหอกทาเคดะ สามารถอัพเป็นโนโบริแล้วก็สามารถอัพเป็นพลหอกชำนาญศึกได้ นะครับ เอ๊โนบุริมันเป็นแบบไหนกันนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ เจอทหารหนีทัพครับผมตอนนี้ยังไงจัดเลยไหมจัดเลย ทำไมมันหนีขนาดนั้นอะ ตายซะเถอะ มันมากันน้อยมากนะ นี่เหมือนเรารังแกนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันยิงปืนแล้วเนี่ย ระวังนะปืนนี่แรงมากนะถ้าถ้าโดนมาเนี่ยก็ตายได้ง่ายๆเลย โอ้ แทงเข้าไปเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ มันมืดนะมองไม่ค่อยเห็น คนดูมองเห็นไหมแต่ผมมองเห็นนะชัดเจน ผมคนเล่นไง <laughs> มา นี่นะ โอเค ฮึม เยี่ยมจริงๆเลยมันต้องอย่างนี้สิ แจม ได้อะไรมาก็ไม่รู้ของเล็กๆน้อยๆ ไปที่ คามาคุระนะครับ ไม่มีทหารให้จ้างสักคนโอ้โถ ทำไมทหารของโฮโจไม่ค่อยมีให้เราจ้างเลยวะ ที่บ้านเกิดเจ้างั้นเหรอวิลเลียม มิอุระ คือบ้านเกิดของวิลเลียมเนี่ยโอ้โหได้ทหารมาเจ็ดคนแจม มันต้องอย่างนี้สิ เรามีเงินกี่บาทเนี่ย มีอยู่พันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจ้างทหาร โฮโจให้หมดเลยนะครับอ่ะตอนนี้เรามาใกล้จะถึงเอโดะแล้ว อ่ะถึงปราสาทคาวาโกเอะ เอ้ยจะกดผิดโถเอ้ยเข้าไปสำรวจเมืองทำไมเนี่ย นี่รับสมัครมา หกคนแจมเลยนะหกคนนะ ทำไมหมู่บ้านแถวนี้โดนเผาหมดเลยเนี่ย ฮะมันเป็นศัตรูกับใครวะ ก็โหดร้ายเกินเผาหมู่บ้านมันจนหมด เออจะจ้างทหารได้ไหมเนี่ย มีอะไร กบฏงั้นเหรอ มาสิกบฏพระอุ้ยกบฏพระ อ่าวิลเลียมจัดการมันเลย พวกนี้มันต้องโดน วิลเลียมมันไม่มีดาบนะมันมีแต่ปืน อุ้ยเต็มหัวอุ้ย โอ้ตายเลยว่ะ อู้สุดยอดเลยวิลเลียม นายแม่นจริงๆนะ ได้อะไรมา ได้ชุดพระมานะครับ ไปที่เอโดะก่อนนะครับตอนนี้ เข้าไปในโรงเตี๊ยม เฮ้ย โอ้กบฏขายได้เจ็ดสิบบาทก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย <laughs> พลหอกทาเคดะ อ้าวตอนนี้เรามีทหารหกสิบคนแล้วเหรอเนี่ยก็ถึงว่าทำไมเกณฑ์ทหารเพิ่มไม่ได้ ทหารเต็มครับผมตอนนี้ โอ้โห เอาไงดี เฮ้ยนี่เราคุมทหารโอ้โหดูกองทัพผมครับเนี่ยเป็นกองทัพใหญ่นะครับ แต่ว่าทหารผมค่อนข้างขี้กากนะ เออผมว่าเราน่าจะเปิดศึก เปิดศึกต้องเปิดศึกแล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องเปิดศึกแล้วเอาพวกสีน้ำเงินดีกว่า นะจัดมันเลย เดินทางมาเอาเราจะเริ่มที่ปราสาท ซู ชุมปุปราสาทชุมปุ ที่นี่คือที่ที่รกร้างห่างไกล ไม่มีใครตามตัวเราเจอแน่นอน อุ๊ยอุ๊ยเอามาอยู่ตรงนี้ได้ไงไอ้ไดจิน เวนเอ้ยไม่ได้วะ เอางี้แล้วกันผมจะเข้าไปข้างในนี้นะครับ โอ้ข้างในนี้ก็มีเหมือนกันโอ้มึงอยู่กันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย สีน้ำเงินถ้าไม่ดีแล้วเอาสีเหลืองดีกว่า เอาพวกสีเหลืองนี่แหละ จัดแม่งเลย ก่อเหตุร้ายปล้นเสบียงในหมู่บ้าน หนึ่งชั่วโมงเหรอปล้นเสบียงในหมู่บ้าน โอ้โหเรียบร้อยครับปล้นเสบียงในหมู่บ้านนะครับผม ขโมยวัวด้วยเอ้า ไอ้สัตว์เอ้ย ข้าหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกอะไรกูแค่ ขโมยเสบียงในหมู่บ้านแค่นี้ ได้วัวมาสี่ตัวหรือเปล่าโอ้ได้วัวมาสี่ตัวนะครับผม แจมเลยฆ่าสี่ตัวเลยนี่ เอาเนื้อสด ทำอะไรของกูวะเนี่ย พฤติกรรมนี้มันได้มากนะ เราก็จะเป็นพันธมิตรกับมันอยู่นะถ้าอยากเป็นศัตรูกับมันเนี่ยเราต้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องหาชาวบ้านสีเหลืองฆ่า ฆ่าชาวบ้านสีเหลืองก็กลายเป็นศัตรูกันละเฮ้ยทำไมมันอยู่กันเยอะจังวะสีเหลืองไอ้พวกเนี้ย นี่นี่ผมเจอแล้วชาวนาสีเหลืองเนี่ย มันวิ่งไปไหนแล้ววะ แกวิ่งเร็วนะไอ้บัดซบ พักก่อนแล้วกัน พักแล้วเดินทางต่อครับผม เราต้องหาชาวนา นี่เจอแล้วชาวนาสีเหลืองมานี่
My lord.
ไม่รู้อะไร ฆ่าแม่งเลย ไอ้พวกชาวนา <laughs> ไดจินซาไก คืออะไรว่าไดจินซาไก ชาวนาเนี่ย ผมว่าผมคนเดียวก็น่าจะได้นะชาวนา ไอ้พวกชาวนาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ อาวุธก็แทบจะไม่มีดาบซามูไรเนี่ยไม่มีเลย ใช้อะไรสู้ใช้ไม้พอง เนี่ย โดยใช้มีดโต้ มาตายซะ มาเป็นเครื่องสังเวยให้กับเรา อืม ทำไมกูดูเป็นคนเลวอย่างนี้วะเนี่ย กูฆ่าชาวบ้านตาดำๆได้ยังไงกัน ฮะ มันอู้ ฆ่าชาวบ้านตาดำๆ เป็นคนเลว เป็นคนเลวแบบเต็มสูบแล้วตอนนี้อะเผาหมู่บ้านแม่งเลย ปล้นหมู่บ้านแล้วเผามันซะ โอเค ใช่ใช่เราจะทำการเผาหมู่บ้านแน่นอน นี่แหละสิ่งที่เราต้องทำ กองของคุณถูกพบเห็นโดยนางาชิโนะอ้าวชิบหายแล้ว มันเห็นเราแล้วนะแต่ไม่รู้มันจะมาตีเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะไม่ไม่มาตีเรา โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ เว้ยเนอะ เอาของพวกนี้ทิ้งให้หมด ใช่ ของพวกนี้เข้ามา โอ้โห โอ้โหแลกกับเนื้อเลยเนี่ยอ่ะ โอเค ว้าว นี่มันของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย มีวัวไหม วัวหายไปไหนเนี่ยวัวเราขโมยไปแล้วนี่หว่า ถามหาวัวตัวเองขโมยไปแท้ๆเราจะไปที่ คาเคกาวะนะครับคาเคกาวะใช่ไหม เพื่อซื้อขาย นะครับของที่ปล้นมาได้เนี่ยเอาไปขาย เฮ้ยนั่นไงไอ้พวกสีเหลืองไอ้เวนเฮ้ย มันไปทำอะไรกันที่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้แหละเฮ้ยเอาของหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้นะของหายไปไหนไม่รู้ มันมีบางช่วงที่หายไปของแถวเนี้ย ร้านค้าไม่ค่อยมีตังจ่ายเรานะครับ ดูสิครับ โถ่เอ้ยเอาให้ติปไปด้วยเอา โอ้โห โอ้โห ร้านค้าไม่มีตังค์จ่าย คิดดูครับท่านผู้ชม ซื้อข้าวมา เอาไงดีวะ เผาอีกสักหมู่บ้านนี้เป็นยังไง ลองดูนะ <laughs> ออกเผาหมู่บ้านแล้วกูนี่ ทำไมเป็นคนอย่างงี้วะ ก่อเหตุร้ายปล้นแล้วเผามันซะ ความเมตตาของเรามันไม่เหลือแล้วไม่มีความเมตตา ฆ่าเผา นะครับเออใครมาเนี่ยใครมาเนี่ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ อย่าดูอู้มันเดินผ่านแล้วมันเดินผ่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยยี่สิบแปดคนอย่านะยี่สิบแปดคนจะเอาหรือเปล่าไม่นะ อย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ยี่สิบแปดคนไม่ได้ห้าม อุ้ย ช่องเก็บของเต็มอะ ฝูงวัวไปต้อนฝูงวัวมา ไปไหนดี ผมว่าเราควรที่จะออกห่างจากที่นี่นะ เออ มันไม่มีเมืองที่เราจะขายให้ได้ดิ ผมว่าเราควรอัพช่องเก็บของเพิ่มนะเนี่ยเอาจริงๆช่องเก็บของ อ่ะ เพิ่มสักหกช่องแล้วกัน เราจะได้ฆ่าวัว อ่า โอเค เดินตัวปิวเลยทีนี้ไป ความเร็วในการเดินทัพอัพไม่ได้วะ ทำไงดีอะ อัพไม่ได้นะครับความเร็วในการเดินทัพนะครับ เต็มมาดิ อืม อัพได้ไง ผมจะไปที่โคฟูนะครับ ขายของก่อน เออตอนนี้เราคุมทหารได้แค่หกสิบคนเองเหรอวะ โอเค ว้าว โอเค โอเค โอเคขายให้หมดครับผม นะครับ แจม <laughs> ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ เก้าพัน มหาอำนาจ ใช่แล้วนี่คือมหาอำนาจ ไปไหนดี ไม่รู้ เดินทางไปที่โอกาซากิแล้วกันเผาหมู่บ้านอีกรอบ ชิวๆเนี่ย เผาหมู่บ้านโอ้ยออกป่นออกเผาหมู่บ้านอย่างเดียวเลยช่วงนี้ นะครับ เราต้องมีเงินสำรองในก่อนทับสัก อู้ยังไงจำได้ยังขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับผม แบบได้ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเพราะหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนเลวเนี่ยเห็นไหม ทำตัว ทำตัวของเราเอง ทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใคร โอ้คำนี้พูดมาได้ไง ปล้นหมู่บ้านเนี่ยนะ สบายใจดิเดี๋ยวผมไปขายของที่เมืองคิโยสุนะครับ ของที่ปล้นมาได้ เราจะเอาไปขาย วัวเราตามเราไม่ทันหรือเปล่า ตามมา ไปที่คิโยสุนะครับเพื่อทำการขายของ อู้ อะไรกันเนี่ย รวยเลยแบบนี้ ดูสิดูสิว่าผมรวยขนาดไหนดูสิท่านผู้ชม <laughs> คนมันรวยอ่ะ อุ้ยอุ้ย ของพวกนี้เราเอาไว้กินดีกว่านะ เนี่ยของพวกนี้เอาไว้กิน พวกบ๊วยพวกส้มจีนเนี่ยเอาไว้กินนะ เออพอแล้วผมจะเลิก ไม่เอาแล้วนะครับการ แบบเผาหมู่บ้านอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะผมจะบอกให้ เออก่อนจะเลิกเผานี่ก็เอาซะแบบรวยเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ ถ้าขายล็อตนี้หมดแล้วเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบได้นะ โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย เอลิเก้ นายเป็นแม่ทัพใช่ไหมโฮชิเอ้า ผู้เฒ่าโฮชิเดี๋ยวนะกูต้องไล่พวกขี้กางนี่ออกก่อน มาอยู่กับเราไหมผู้เฒ่าโฮชิจัดไป เอลิเก้ด้วยแกด้วยมาอยู่กับเราใช่ มีใครจะมาอยู่กับเราอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ นี่คนรับซื้อเฉลยเนี่ย โอเคตอนนี้ได้แม่ทัพมาสี่คนแล้วนะเนี่ย ดูสิครับ แม่ทัพโฮชิแม่ทัพเอลิเก้ มีวิลเลียม ฮิโยโกโนสุเกะมีโฮชิมีเอลิเก้ครับผม แบบได้นะสุดยอดไปเลย โอเค ผมจะอัพเพิ่มทักษะการรอดชีวิตของทหารดีไหม เพิ่มทักษะการรักษาแผล เออดีเหมือนกัน ผมว่าเราต้องเก็บเลเวลซะแล้วแหละ ใครกันใครกล้า ใครกล้าตีกูกบฏชินาโนะงั้นเหรอเอามันเลยวิลเลียม ยิงโดนมาเอ้ยวิอูวิลเลียมแม่งยิงอย่างแม่นน่ะ เออ ถึงว่าไม่ใช้ดาบเลยใช้ปืนกระบอกเดียวนะครับก็คือว่าถ้าเขามาใกล้ก็คือจะใช้ปืนยิง อยู่ดี อืม เรียบร้อย ฉันว่าฉันควรจะเก็บเลเวลซะแล้วแหละ เลเวลไม่ค่อยมีเลย เอาไงดีเนี่ย เออ เก็บเลเวลกับไอ้นี่เลยแล้วกัน ไอ้บัดซบแกนะ ต้องเจออย่างฉันเนี่ย ฮะ มากันแค่เจ็ดสิบ มันไม่ได้กลัวเรานะ แต่มันจะเดินทางไปที่ปราสาทโยชิดะ ผมว่าถ้าเราตีมันปุ๊บ เราเข้าตีปราสาทโอกาซากิได้เลยนะเนี่ย ดีไหมกองทัพไดจิน แกต้องโดนแล้วแหละ แต่เอาไว้โดน part หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part นี้ พักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าละกัน part ที่สองเอ้ย part หน้าเป็น part ที่สามดิ ไปแล้วซูเกติกู้บ๊ายบาย นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ